โอ้ สวัสดีครับทุกคนเฮียกลับมาจากออฟฟิศแล้วฮะอาบน้ำอาบท่าเรียบร้อยเตรียมตัวจะนี่ครับวันนี้นั่งทำ ประกอบไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะแต่วันนี้จะ ตัดเส้นแล้วก็เช็ดนะครับผมที่ตัดเส้นไว้นี่เห็นไหมเป็นไฮนู SD นะ ก็ คิดว่า ประกอบตั้งแต่เมื่อวานวันนี้ว่าจะให้เสร็จแล้วแล้วก็ถ่ายคลิปเอาไปให้ทุกคนได้ดูคือ เหมือนช่วงเนี้ย จะซื้อพวกไฮนูอะไรที่เป็นไฮนูเนี่ยเก็บให้เป็นคอลเลกชันก็เลยเห็นตัวนี้แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งเป็น SD แต่คือว่าเป็นสีไทเทเนียมนะมีขายที่ The Gundam Base อย่างเดียวแต่คือว่าวันนั้นไปดูแล้วมันไม่มีต้องที่อารีแต่ไม่รู้ว่าที่อารีเขาจะยุบมาที่นี่แล้วหรือยังเดี๋ยวต้อง โทรไปสอบถามที่กันดั้มเบสอีกทีหนึ่งนะอันนี้คือไฮนูเดี๋ยวจะรีบทำแล้วก็รีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกทีหนึ่งนะแต่วันนี้เมื่อกี้นี้ว่าทุกคนเฮียไปไล่เปิดนะก่อนอาบน้ำไปเปิดไปเจออันนี้เนี่ย RX8 US Gundam American Type นะซึ่ง มันเป็นรูปRX8-2 เนี่ย คือ เนี่ยมันเป็นหน้าตาแบบนี้เดี๋ยวขึ้นเฮียขึ้นรูปให้ดูมันยังไงรู้ป่ะคือมันเป็นเหมือนลายธงชาติเลยซึ่งตัวเนี้ยเฮียเห็นแวบๆใน Facebook เนี่ยแล้วปรากฏว่าเลื่อนไปตอนนี้เป็นเวลา 3 ทุ่มแล้วแล้วไปเกิดว่าไปเจอในเพจของ กันพาสุพีมนะซึ่งเป็นของน้องที่รู้จักนะคือน้องเจมอะไรเนี่ยซึ่งเขาขายของเป็น ของที่เป็น limited หรือของพีบันไดหรืออะไรตอนเดี๋ยวต้องพูดก่อนนะคือเพจเขาไม่ได้มาจ่ายอะไรให้ผมแต่คือว่าเห็นปรากฏว่าเห็นแล้วยังไงเห็นแล้วเมื่อกี้เลยตอนนี้เป็นเวลา 3 ทุ่มนะฮะก็เลย ลองทักเข้าไปเห็นเขาโพสต์นะไอตัว American Type เนี่ยนะเขาบอกว่ามี พอสมควรเลยก็เลย inbox เข้าไปคุย inbox เข้าไปคุยเสร็จเอ้ามีส่งได้ไหม 3 ทุ่มส่งได้เลยเขาก็เลยจัดการมาแล้วนะ จัดส่งมาให้เดี๋ยวของมาถึงเดี๋ยวเฮียจะเอาให้ทุกคนได้ดูว่า มันเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันตอนนี้ ในเรื่องของนูเนี่ยเดี๋ยวคืนนี้จะทำให้เสร็จเลยแล้วเดี๋ยว American Type เนี่ยมาถึงใจร้อนไหมล่ะใจร้อนไหมล่ะใจร้อนได้มันต้องได้มันต้องได้นะโอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยวของมาถึงแล้วเดี๋ยวให้ทุกคนได้ดูอันนี้ก็จะทำต่อแล้วกันขออนุญาตนั่งเช็ด panel line ไปก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวค่อย มาต่อเนื่องแล้วพรุ่งนี้อยากจะ รีบๆทำแล้วเนี่ยแล้วมีไอ้ตัวนี้อีกเอ้ามอไซค์เรียกเลยไหม ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับพอดีมาส่งของนะครับร้านโลกอะครับ
โอ เคครับถึงยังครับ
ที่ JW ชื่อเอกเนี่ย JW
ใช่ครับตึก C ครับผม
อ๋อ ผมต้องไปรอตรงไหนเนี่ยพี่อยู่ตึกไหน
ตึกที่ 3เลยครับผมเดี๋ยวเดินไปครับผม
อ๋ออ๋อโอเคครับพี่ครับสวัสดีครับ
โอ้โหไวแท้ ลาลามูฟมาถึงแล้ว ไปเลยดีกว่าไปดูกันปะ <laughs> โหไวเหลือเกิน โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อ้าว มาถึงแล้ว โอ้ใส่ถุงกันดั้มเบสมาให้เลย นี่ ทุกคน นี่ โอ้โห มาในแพ็คเลย เป็นไง ไวสะใจซะจริงเชียวนะฮะ นี่ โอ้โห นูขยับไปเลย นูขยับไปเลย <laughs> นี่ ทุกคน ฟูบนี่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 เฮ้ย เท่ว่ะ เอนทิเกต GUNPLA นะ ไม่ต้องใช้ครีม ไม่ต้องทำสี Only at Gundam Breaker Battle Rogue RX8 2 US Gundam American Type นะ1:144 นะ ก็สแกนดูนะครับ ก็จะคือไปที่อนิเมะนะครับผมแบบนี้ เอ้ย หูหน้ากล่องแบบเท่ๆเลยว่ะทุกคน เฮ้ย เฮ้ย เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวแค่เนี้ย เอามาให้ดูประมาณนี้แหละก็ไม่มีอะไรมากครับ ตอนแรกเฮียกะจะประกอบไอตัวหุ่น เคียวไซเซนกินะ ก็มาเจอ American Type นี่เข้าไป เอาเป็นว่าเสร็จจากนูแล้ว เดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะ ก็ถ้าใครอยากให้ประกอบก็คอมเมนต์มาได้ครับผม โอเค คืนนี้นั่งขอทำอะไรไปเรื่อยเปื่อยก่อนแล้วเดี๋ยว พรุ่งนี้เจอกัน Vlog Diary ถ้าเสร็จพรุ่งนี้ก็ จะทำตัวนี้ต่อนะ แต่คือคอมเมนต์มาได้เลยนะจ๊ะ โอเค ขออนุญาตทำงานอย่างอื่นต่อ อันนี้ก็จบภารกิจวันนี้ไปแล้วนะ พรุ่งนี้เจอกันครับ บ๊ายบาย ฝันดี
Tomorrow.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เมื่อคืนนั่งทำถึงตี 3เลยนะฮะ วันนี้ก็เอาไอ้ตัวนี้นี่ประกอบเสร็จแล้ว นี่น่ารักไหมน่ารักไหม ตุมะตุมิเลยนะฮะ ก็ คือมันดูแบบ มีอะไรเดี๋ยวเอามารวมกับพวกพี่ๆมันดีกว่านะฮะ ก็วันนี้ขอเอามาถ่าย insert นะ ที่ ออฟฟิศนะ แล้วก็เดี๋ยวกลับไปทำคลิปทำอะไรต่อนะฮะ ตัวนี้ก็ <coughs> เป็นอีกตัวหนึ่งที่ ก็คุ้มดีเหมือนกันนะ แต่ที่จำราคาไม่ได้นะ เดี๋ยวไปหาราคามา แต่คือว่าวันนี้ทำอะไร แล้วก็เดี๋ยวช่วงบ่ายมีอะไรมาส่งอีกก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ กินข้าวกันยังทำอะไรกันยังครับผม ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 2 โมงแล้วนะครับผม โอ้โห อากาศแบบ อึมครึมเลยวันนี้ไม่มีแดดนะ แต่ก็อากาศแบบ เหมือน เอ้ยหน้าหนาวหรือว่าอะไรนะ หน้าหนาวป่ะ <laughs> เหมือนจะหน้าหนาว อ่ะ ให้ดีว่ะอ่ะเดี๋ยวทำต่อ ทาคาดะต่ออีก แล้วก็ โอ้ งานหลายวันเหลือเกินนะฮะเป็นยังไงบ้างช่วงนี้ใครดองอะไรไว้มาบอกเล่าให้ฟังหน่อยครับผมนะฮะของผมดองเพียบเลยนะดองแบบดองเกลือดองเค็มดองขี้หมาเนี่ยนะฮะอ่ะขออนุญาตกินข้าวก่อนยังไม่ได้กินข้าวเลยไปแล้วครับผม
A few moments later.
พี่มีของมาส่ง
เมื่อไหร่
อยู่ตรงโต๊ะเมื่อกี้
เมื่อไหร่
เมื่อกี้เลย
มาไปครับเดี๋ยวแป๊บนึง เอา ปิดไฟก่อนแล้วกัน ไหน อ๋อ อ๋อ โอ้ ฮัลโหล ฮัลโหล เอ๊ะ อีหยังวะ อีหยังวะอีหยังวะ เอาโทรศัพท์เข้าอีกฮัลโหล อย่างอื่นเสร็จแล้วครับเหลือตัวฝา กำลังเข้ามาครับน่าจะพรุ่งนี้ถึงครับผม ใช่ครับอ่ะโอเคเมื่อกี้โทรศัพท์เข้านะมีอะไรมาส่ง ฮะ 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 เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะอ๋ออันนี้อะไรนะเขาให้มาเฮ้ยบิ๊กโทนี่ ตายแล้วตายแล้วหวา ตายแล้วหวาสั่งมาซ้ำปะโท นะก็เนี่ยดูนู่นเลยเสร็จแล้ว ปรากฏว่าซ้ำเว้ยทุกคน เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยอะไรที่ นี่ดูดิ ปะโทใครอยากได้บอกเลย ขายให้ถูกๆนะฮะโอเค อันนี้อะไรพอดีว่าเป็นอะไรที่ มันไม่มีก็เดี๋ยวค่อยว่ากันขออนุญาตไปทำงานก่อนนะครับผมเดี๋ยวค่อยว่ากันมีอย่างหลายทำแล้วก็ถ่ายคลิปด้วยนะเดี๋ยวมา
2 hours later.
ไอ้ตัวนี้มันเป็นอะไร
ตกครับพี่ ขาตะกี้หน้าขวาหัก
ตกมาใช่ไหม ซ่อมเปลี่ยน service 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 นี่ นะซ่อมด่วนซ่อมด่วนอันนี้ test อีกลำหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันว่ามีอะไรอ่ะ test บิน เปลือยเลยเปลือยเลยนะอันนี้ก็เป็นงานที่ซ่อมกันอยู่ทุกวันทุกวันนะ service นะไม่ได้ขายอย่างเดียว service ซ่อมนะเปลี่ยนอะไหล่นี่ งานได้เหมือนเดิมเห็นภาพชัดเจนงอก้มลงแน่ อันนี้อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเฮียบินเองแล้วเดี๋ยวรอก่อนนะ แป๊บหนึ่งนี่ ซ่อมทุกวันครับผมนะร้านเราก็อยู่ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลอีสต์วิวนะ ทำงานก่อนทำงานหน่อยนะขายของขายของนะ ช่วงนี้ใช้เงินเยอะนะฮะอันนี้ก็ลูกค้า อยู่ข้างในนะเกรงใจเสียงดังนะโอเคเดี๋ยวอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเฮียบินให้ดูอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวรอให้ลูกค้าไปก่อนไป
12 seconds later.
เรียบร้อยเรียบร้อย เสียงเงียบไหม
เงียบ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งลำนะครับเปลี่ยน body กลางนะ อันนี้เป็นลำที่3ของวันนี้แล้วนะครับผมนี่ test บินเรียบร้อยกล้องทำงานปกติเห็นไหม นี่ เรียบร้อยเรียบร้อย จริงๆแล้ว test บินเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะก็คือว่าเอามา test อีกรอบหนึ่งเปลี่ยนกระดองนะโอเควันนี้งานซ่อมก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะประมาณนี้3เครื่อง4เครื่องก็เดี๋ยวมีเครื่องหนึ่งพี่เขามารับไปเขาไปเที่ยวอเมริกามั้งนะก็ซ่อมแล้วก็เอาไปโอเคเดี๋ยวขอ อันนี้ทำงานร้านเสร็จปุ๊บเดี๋ยวไปทำของเล่นต่อไปถ่ายไอตัวไฮนูปะ รำคาญอย่างนี้ไหมพูดทั้งวันเลยนะ พูดทั้งวันอ่ะ เฮ้ย จริงๆแล้วมันจะมี อันนี้อีกอันหนึ่งเป็น Master Grade นะ ก็อันนี้เดี๋ยวจะเอามาไปถ่าย insert จริงๆแล้วเฮียทำตัวนี้นี่ SD ตัวนี้เห็นไหมตุมุกตุมิตุมุกตุมิ นะ เป็นไงน่ารักวะน่ารักวะ เดี๋ยวจะเอาไปเรียงดูว่ามี SD HG RG MG นะฮะ ไหนดู MG ดิ MG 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 แต่ MG สีมันไม่มันม่วงแบบม่วงไม่เข้าพวกอ่ะดูดิเห็นปะ เนี่ย มันก็ดูแบบแปลกๆนะ อะไรประมาณนี้ มันก็เลย ยังไม่อยากจะเอามาถ่าย นะฮะเอาเป็นว่า เว้ยโอเคไปดีกว่าค่อยว่ากันนะ Vlog Diary วันนี้ ไปดูไอ้พวก ชดใช้กรรมอยู่ออฟฟิศตั้งแต่เมื่อวันก่อนแล้วนะฮะแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันละกันขออนุญาตไปถ่ายคลิปก่อนตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงแล้วเดี๋ยวจะรีบถ่ายรีบอัพแล้วก็ กลับบ้านนะฮะ ไอ หลายตัวเหลือเกินไอ ชื่ออะไรนะไอตัวนั้นน่ะยังไม่เสร็จเลยนะฮะทาเคดะนะฮะก็ค่อยไอ้นี่กันอ่ะขออนุญาตไปถ่ายคลิปแล้วก็เจอกันพรุ่งนี้ Vlog Daily วันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายวันนี้วันเกิดใคร Happy Birthday ด้วยนะครับผมแล้วก็ใครมีปัญหาอะไรก็ขอให้มันผ่านพ้นไป ได้ด้วยดีนะครับผมไปแล้วจ้ะบ๊ายบายสวัสดีครับ